สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์มุมมองนะครับของการลงทุนระหว่างประเทศ ช่วงหลังโควิดนะฮะผมก็จะมาแชร์จากประสบการณ์แล้วก็มุมมอง ในการที่ไป ลงทุนระหว่างประเทศทั้งจีน ลาว กัมพูชานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เรายังโฟกัสใน โซนอาเซียนอยู่นะครับ จะมาแชร์มุมมองให้ฟังว่าหลังโควิดนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ จีนนะครับ จีนนี้ตอนนี้เศรษฐกิจ ฟื้นตัวกลับมา อย่างรวดเร็วนะครับ ใช้คำว่าอย่างรวดเร็ว พอจีนเศรษฐกิจฟื้นตัวกลับมาอย่างรวดเร็ว แล้วจีน ทะเลาะกับสหรัฐ นะครับ มันจะเป็นผลดีต่อ อาเซียนนะครับ เป็นผลดีต่ออาเซียนเนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า ถ้าจีนทะเลาะกับสหรัฐ เม็ดเงินลงทุนมันก็จะไหลมาที่ อาเซียนนะฮะ CLMV นะครับ พม่า ลาว เวียดนาม กัมพูชา ไทยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยผมได้เล่าให้ฟังแล้ว ที่เกี่ยวกับอสังหาหลังโควิด มันก็มีความน่าสนใจนะครับ ถ้าประเทศไทยนะ ไทยนี่อสังหาหลังโควิดนี่มีความน่าสนใจ ส่วนที่จีนนะครับ ที่จีน อู่ฮั่น หยีชาง ตรงนี้มันจะเป็น พื้นที่ที่เรียกว่าตรงกลางของจีนพอดีนะครับ เป็นจีนกลาง ซึ่งเราจะขยาย พันธมิตร จากจีนกลางตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น center ผมก็มี แผนที่จะขยายโดยการเปิดบริษัท holding company ขึ้นมา แล้วก็ จับมือกับ ทีมงานจีนนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อดิวแหล่งนักลงทุนจากปักกิ่งเซี่ยงไฮ้นะฮะ ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ เซินเจิ้นที่อยู่ตรงข้ามฮ่องกงเนี่ย นะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มนักลงทุนที่มีศักยภาพนะครับ ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ฮ่องกง นะฮะ เซินเจิ้นที่อยู่ตรงข้ามฮ่องกงพอดีนะครับ เพื่อมารองรับงานเราที่ CLMV นะฮะ กัมพูชาเนี่ยผมเคยเข้าไป ช่วง ปี อันนี้พนมเปญเมื่อปี 2560 นะครับ พนมเปญนี่เจริญเติบโตได้เร็วมากนะ พนมเปญ 2560 นะจะเห็นถนนหนทางที่เขาก่อสร้างอยู่นะครับ สภาพ รถลา ก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับพนมเปญ มอไซค์เขาก็ใช้เยอะนะ ใช้มอไซค์เยอะ นะครับ นะจากที่เราได้เข้าไป survey สำรวจ ที่กัมพูชาในงานที่เป็นเรื่อง infra นะครับ infra โครงสร้างพื้นฐานนี่กำลัง เจริญเติบโต นะครับซึ่งเราก็มีโครงการอยู่ นะก็เดี๋ยวจะมา อัปเดตเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ หลังโควิด เราก็จะเข้าไป เนี่ยโครงการผมมี โครงการ expressway อยู่นะครับที่พนมเปญ นะฮะโครงการนี้ก็เป็นโครงการระยะยาว นะครับที่เราจะ ทำกันนะครับ เป็นโครงการระยะยาวนะฮะ โอเคมาต่องานที่ กัมพูชาอีกนิดหนึ่งนะงานที่กัมพูชาเนี่ยมีอีกหนึ่งโครงการนะครับ ที่เราศึกษาอยู่นะก็เป็น solar power plant นะ solar power plant นี่ก็ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ substation นะครับตรงนี้เป็น substation solar power plant ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะนี่ก็20เมกะวัตต์ นะครับที่ กัมพูชา นะครับเพราะฉะนั้นงานที่ หลังโควิด เยอะมากนะฮะ นะผมบอกได้เลย นะครับงาน ที่ CLMV หลังโควิดนี้เยอะมากนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นงาน ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะโครงสร้างพื้นฐานที่เรียกว่า Infrastructure ถนนน้ำไฟอะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องการณเวลานี้ก็คือทีมงานแล้วก็ บุคลากรที่จะไปตะลุย CLMV กันนะครับ นะอยากให้เกาะกลุ่ม เป็นก้อนกันไว้นะครับ แล้วก็มาช่วยกันทำงานนะเพราะว่า งาน on hand ที่มันมีอยู่ในมือผมเนี่ยมันเยอะ มันเยอะจนทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ต้องหาคนทีมงานมาช่วยที่มี แรงมีกำลังนะครับ มีไฟนะครับ นะ ต้องบอกตรงๆนะครับว่า ต้องการทีม ที่มีแรงมีกำลังมีไฟนะครับมา ช่วยทำงานนะครับงานมัน เยอะเกินแล้ว นะครับ ถ้าใคร <laughs> มีญาติมีพี่มีน้องที่แบบว่า ยังมีแรงมีกำลังมีไฟที่จะทำงานระหว่างประเทศก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ทางเว็บไซต์ก็ได้ทางในกลุ่มก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาช่วยกันทำงานนะฮะ พัฒนา CLMV ไปนะครับ ส่วนที่ไทยเราเองก็ผมเคยเล่าให้ฟังแล้ว ที่ไทยเราก็น่าสนใจเรื่องอสังหานะครับ หลังโควิด นะส่วนงานส่วนอื่นที่ไทยผมก็ยังมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากมันมีเจ้าใหญ่อยู่แล้วที่ไทยเราก็ไป ทำโครงสร้างพื้นฐานทำ infra CLMV ก่อนนะครับ เดี๋ยวที่ไทยเราก็วกกลับมาค่อยวกกลับมา แต่ว่าอสังหาที่ไทยก็น่าสนใจนะครับ หลังโควิด นะใครสนใจทำงานร่วมงาน ก็เข้ามาที่ <laughs> thaingelinvestor.com นะครับ เรารับสมัครทีมงานเยอะมากนะฮะ โอเค สวัสดีครับ